แฟนลูกยางเตรียมตัว ส.ลูกยาง อัปเดตลิขสิทธิ์ VNL สองพันยี่สิบห้า ในไทย ข่าวร้ายแฟนลูกยางอัปเดตล่าสุดลิขสิทธิ์ volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ในไทย วันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่ลิขสิทธิ์ volleyball หญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบห้า ในประเทศไทยยังไม่มีความชัดเจนว่าช่องไหนสนใจจะซื้อลิขสิทธิ์ไปถ่ายทอด โดยเหลือเวลาอีก สอง สัปดาห์เท่านั้น ล่าสุดไทยรัฐสปอร์ตได้สอบถามนายสมพรใช้บางยางนายกสมาคมกีฬา volleyball แห่งประเทศไทยได้คำตอบว่าเรื่องของราคาตัวเลขลิขสิทธิ์ไม่ทราบที่แน่ชัดรู้แต่ว่าแพงมากๆไม่มีช่องไหนสนใจก็คงต้องดูผ่าน volleyball เวิลด์อย่างไรก็ตามก็อยากจะหาทางช่วยให้คนไทยได้ดูแต่งบประมาณหาลำบากตอนนี้ก็ยังวุ่นวายกับ volleyball ชิงแชมป์โลกที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม เจ็ด กันยายนนี้สำหรับ VNL สองพันยี่สิบห้า volleyball หญิงทีมชาติไทยประเดิมสนามเกมแรกพบโปแลนด์วันที่ สี่ มิถุนายนพบโปแลนด์เวลา สิบสี่ นาฬิกา